หญิงใดเอเล่ทอง ปุบหลวงอุ้มบาท หญิงนั้นร้อนทอเป็นหูปหาย บุญเจ้าหากมี ชายใดเข้าอยู่ซ้อน สุขห่วม ห้อมห่ม สมบัติในเฮือนมี พำเพ็งเต็มเหย้าพี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับเพจฮักผญาคำคมนะครับ วันนี้ก็ได้นำผญา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่รจนาไว้นะครับ เกี่ยวกับการดู สตรีในสมัยก่อน ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร อันนี้เป็นตำราของคนสมัยก่อนนะครับ แต่สมัยนี้ไม่รู้ว่าคิดอย่างไรก็แล้วแต่ ตามใจปรารถนา แต่คนสมัยก่อนเขาเลือก สตรีเลือกอะไรนี่เขาต้อง ดู ท่าทางดูลีลาดูอะไรนะครับ เหมือนกับมีคำสุภาษิตมากมายมาว่า ซื้อวัวให้ดูหางซื้อนางให้ดูแม่ อันนี้เป็นลักษณะของคนสมัยก่อนนะครับ แต่สมัยนี้ก็ เปลี่ยนไปตามบริบทของสังคมนะครับ ก็ไม่ว่ากัน แต่ตรงนี้ก็แค่อยากจะมานำเสนอ แนวคิดของคนสมัยก่อน เพื่อจะสะท้อนให้เห็นในคนสมัยนี้บ้าง ซึ่งพอที่จะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับ ความหมายผญาบทนี้เขาก็แปลว่า หญิงใดมีลักษณะนะครับท้องกลมใหญ่ แม้เธอจะขี้เหร่ ก็ควรเอามาเป็นภรรยา เพราะเธอเป็นหญิงที่ มีวาสนา จะนำพาให้บ้านเรือนเจริญก้าวหน้าแล้วก็ร่ำรวยต่อไป ก็คือสอนให้รู้จัก ถึงผลกรรมดีของคนนั่นแหละครับ ว่ามีลักษณะอย่างนี้เป็นอย่างนี้ แต่ส่วนเราเราท่านท่านก็มีแนวคิดอย่างไรก็ ก็ขึ้นอยู่กับพิจารณาแต่คนสมัยก่อนเขาจะให้ความสำคัญ กับเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นถ้าเดินเนี่ย เอาส้นเท้าลงก่อนนี่ เขาก็ไม่ได้แล้วครับเขาก็ไม่ ไม่ชอบไม่อะไรเขาถือว่าเป็นไม่ถูกลักษณะ เพราะการเดินนิดหนึ่งมันต้อง เอาปลายตีนลงก่อนหรือลงพร้อมๆกัน เดินพร้อมๆกันจะไม่เอาส้นลงเด็ดขาด ถ้าคนไหนเอาส้นลงนี่ก็ถือว่าไม่ผ่าน เพราะมันจะทำให้ เสียงดังเวลาเดิน เพราะบ้านสมัยก่อนมันเป็นบ้าน ไม้บ้านอะไรไม่ใช่บ้านพื้นปูนเหมือนทุกวันนี้ เพราะฉะนั้น การเดินมันก็อาจจะสะเทือนหัวคนที่นอนอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยถือกันในสมัยนั้น แต่สมัยนี้บ้านปูนก็ว่ากันไปครับ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม